วันนี้พามาดูหนังสั้น ผู้บ่าวสุโขทัย บ่มีเวียก ให้เบิ่งเพิ่นสิวาดลวดลายให้เบิ่ง ขายาวๆ เบรกว่าต้นไม้เอาเบรก เอาให้รอด ให้รอด ขายาวๆ มาเล่น ล้มกองได้เนาะ เข้าป่าแล้ว คนลุ้นละเมื่อยนำ พาเด็กน้อยมาหัดเล่น มื้อนี้พาเด็กน้อยมาหัดเล่น เข้าป่าแล้ว พาเด็กน้อยมาเล่นเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งโลด เบิ่งเอาโลด ได้แผลกลับบ้าน คันบ่มีต้นไม้ก็สิกองไอ้งอกนั่นล่ะ หนังสั้น วันนี้มาดูหนังสั้นครับ วันนี้มาดูหนังสั้น ไปกลับบ้านแล้วได้หนึ่งแผล มาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้ แผลก็ได้ คุ้มค่ากับการมาหาหน่อไม้วันนี้ รถไม่ติด รถไม่ติด ไป ลงกลับมา ตะวันสิตกดิน โอ้ ถ่ายคลิปตะเว็นนะ ก็ไปโผล่ฝั่งตรงชายเลนนะ ต้นไม้ริมทะเล โอ้ เขาเจ้ามาตัดต้นไม้ออก มันเลยบ่เป็นอุโมงค์เลยอะ ข้างหน้าก็จะเป็นศาลานั่ง ครับผม มีแมว